วาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับก็ วันนี้เรามาประชุมกันเพื่อที่จะกำหนดการจัดงานรูปแบบการจัดงานและก็แบ่งมอบหมายหน้าที่ที่จะรับผิดชอบเข้าไปดำเนินการในงานจัดงานนะครับซึ่งปีใหม่ม้งที่เราจะกำหนดจัดขึ้นมานี้เนี่ยก็ ในวันวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติตำบลคีรีราชหมู่ที่สี่ อำเภอพบพระจังหวัดตากของเรานะครับก็เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่พี่น้องม้งได้จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นตำบลคีรีราช เป็นตำบลคีรีราชที่เป็นประธานเป็นเป็นประธานในการจัดงานเป็นผู้จัดงานนะครับ
งานของคีน่ารวมไทย จัดเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับทุกปีเลยนะ ปีนี้ก็จะเริ่มขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสองก็คือ วันที่ยี่สิบหกธันวา แล้วไปหมดเอาวันที่หนึ่งมกรานะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ